คือถ้าให้เลือกขนมอันนี้กับแนนคือเลือกขนมอันเนี้ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องจีจี้เจสสิก้านะคะ ทุกคนวันนี้จี้จะพาไปกินของหวานค่ะทุกคน คือมันเป็นขนมปัง เออขนมปัง <laughs> มันเป็นขนมปังที่มีครีมอะงงงทุกคนก็งงจี้ก็งงค่ะ คือพูดไม่ถูกเนาะ มันเป็นขนมปังแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ แล้วคือมันเป็นกระแสมาก เออ คือเห็นหลายคนอะเขาไปไปซื้อไปกินเว้ย เราเราก็อยากลองอะเดี๋ยวเราจะพากันไป ซื้อกินขนมปังกันนะ ตอนนี้เราติดไฟแดงอยู่นะคะ เพราะว่ารถเราอยู่กันในเมืองนะคะ เราจะไปเซ็นทรัลโคราชกันนะ เพราะว่ารถในเมืองค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่ว่าขับรถทุกครั้งเราก็ต้องใส่ belt ด้วยนะคะ
คาด
เออพูดผิดนะ <laughs> เราก็ต้องคาด belt ด้วยนะคะ เออ ต้องแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคาด belt ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ที่จะคาดตลอดเพราะว่ามันต้องคาดตลอดอยู่แล้ว มันจะได้ save ตัวเรานะคะ ไปเจอกันที่เซ็นทรัลเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับจี้นะคะ คือตอนนี้เราจอดรถกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ คือตอนนี้จี้อยู่ที่เซ็นทรัลโคราชนะคะ หรือเซ็นทรัลนครราชสีมานะคะ แบบหลาย ๆ คนอาจจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยเนาะ คือรถก็เยอะอยู่ เราก็ต้องใส่แมสนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ แต่ว่าร้านอยู่ตรงไหนอะ ทุกคนคะขนมปังเราอยู่นู่น แต่ว่าเสียงเพลงอาจจะเข้าหน่อยนะ เพราะว่ามันอยู่ในห้างอะเนาะ แต่จี้จะจะใส่แมสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูขนมปังกัน เดี๋ยวครับ
นี่เหรอ
ใช่ขนมปังอันนี้แหละ อ๋อขนมปังทางไหนอะทางนู้นคือเราต้องเดินไปเขาวงกตนะคะ เขาวงกตคือทุกคนนะคะ ทางเข้าอยู่นี่นะคะแล้วแบบคือแบบว่าแต่มาช่วงไม่มีคนคือดีค่ะ ดีแล้วแหละ ไม่ต้องไปต่อแถวคือมันน่ากินมาก หอมไหม
หอม
หอมมาก เหลือแค่นี้เหรอคะ
เหลือแค่หน้าโต๊ะแล้วค่ะ
โอ้ยอยากกินครัวซองอ่ะ
ครัวซองไม่มีแล้วค่ะ
เสียใจอ่ะ
ขาดอีกใบหนึ่งนะคะ
เสียใจขายยังไงคะ
ชิ้นละยี่ห้าค่ะ ซื้อสี่แถมหนึ่งห้าชิ้นร้อยค่ะ
งั้นเอาห้าถุงค่ะอ๋ออันนี้เหลือแต่แบบนี้ใช่ไหมคะ
เป็นแบบนี้ค่ะ
โอเค
ห้าชุดห้าร้อยค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมแช่ตู้เย็นนะคะ เก็บได้สี่วันในตู้เย็นนะคะ
โอเค คือทุกคนค่ะ คืออยากกินครัวซองแต่มันเหมือนมันเหลือแค่เนี้ย ก็เลยเอามาแค่ห้าถุงพอไหมพอไหม
เยอะ
<laughs> แต่ว่าคือแบบว่าคือคือมาช่วงเนี้ยคือคือก่อนที่จีจะมาที่นี่นะคะ เพื่อนอะมาแล้วเพื่อนอะบอกว่าคนเยอะมากเยอะมาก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 เลยคือมันอร่อยจริงๆนะก็เลยวันนี้มาลองแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปซื้ออย่างอื่นนะคะ ตอนนี้ก็ได้ของคือได้ของไม่ครบเนาะเพราะว่าเราอยากกินครัวซองอะแต่ครัวซองน่ากินมากเลยอะแต่ว่าเรามามันต้องมาแต่วันไงเรามาเย็นแล้วอะไรเงี้ย จ ไปลำแล้ว ไปลำไหม
<laughs> ไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยวจะพาน้องมีนนะคะ ไปซื้อของนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปคือเดี๋ยวจี้จะไปที่รถกันนะคะ เพราะว่าได้สิ่งที่ต้องการแล้วนะคะ มาเพื่อสิ่งนี้จริงๆมาเพื่อสิ่งนี้จริง ๆ ของหวานไว้ใจจี้ค่ะแต่เสื้อผ้าก็น่าซื้อเนาะ เราจะมาเดินแบบกันนะคะทุกคน เดินแบบว่า สะดุดล้ม สะดุดล้มขนมคว่ำหมดเลยทุกคนคะตอนนี้เราอยู่กันที่เซฟวันนะคะ เราก็จอดรถไกลมากเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ารถเยอะนะคะวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยเนาะเราก็มาหาซื้อของกินเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าของกินของเราไม่เพียงพอค่ะเนื่องจากเรากินเยอะ
ทางนี้
<laughs> โอ้ยฝนก็จะตกนะคะเนี่ยแบบว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะ ใครใครถ้าใครกดดูคลิปหรือติดตามหน้าเฟซนะคะ เรื่องกินที่เรื่องใหญ่นะคะ เรื่องกินไว้ใจมีแต่ของกิน ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี คือแบบว่าอยากนั่งกินทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าเราจะกินทุกอย่างไม่ได้ค่ะ
ตังค์ไม่มี
ตังมีค่ะ แต่ว่านั่งกินคนเดียวไม่ได้ค่ะพุงแตก
จะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหว
คือตอนนี้เราอยู่ที่โซนของกินนะคะ ของกินก็จะเยอะๆหน่อยค่ะ เราก็เลือกไม่ถูกนะคะ ว่าเราจะกินอะไร <laughs> คือมันเยอะจริงๆนะ เยอะมากด้วย ไม่ได้เยอะธรรมดา เยอะมากๆมากมากๆของที่สุดนะคะ แล้วคือมองไปทางไหนก็แบบคือมันน่ากินหมดเลย คนเยอะระวังคนรถค่ะ
ไปชนป้าเขา
ป้าเขามาชนที
อ๋อ
<laughs> พร้อมบวกนะคะพร้อมบวกเดี๋ยวเราไปซื้อของกินดีกว่ากินอะไรดีวะ
ของ มึงกินอะไรอ่ะนี่ผ่านมาหลายร้านแล้วยังไม่ได้กินเลย
ไม่รู้ว่ามันเยอะอ่ะอ่ะอ่ะต้องถามตากล้องตากล้องจะกินอะไร
แล้วกล้องกินอะไรก็ได้เอออยากกินซูชิมากเลยเฮ้ยสาหร่าย
เอาไหมขนมปังที่พี่กินเอาไหม อร่อยอร่อยเอาไหม
สาหร่ายม้วนเหรอ
คือทุกคนคะกะจะไม่ซื้อของนะคะ แต่ว่าคือจะมาแค่แว่นจริงๆนะ <laughs> คือจะมาแค่แว่นนะคะ แต่ว่าคือของก็เต็มไม้เต็มมือเหมือนเดิมนะ
นี่ฝั่งนี้เหมือนกัน
เออ <laughs> ไม่รู้อันนี้คำว่ามาเอาแค่แว่นไม่มีอยู่จริงนะ
ฝั่งนี้เหมือนกัน
<laughs> จะไม่ซื้อเยอะนะคะ จะไม่ซื้อเยอะจริงเดี๋ยวเราจะไปไปที่รถกันดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้จีจี้จะมาแนะนำเว็บหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ แจกของรางวัลฟรี ทุกคนคือของมันเยอะมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะเนี่ย สมัคร สามร้อย รับโบนัสอีก แปดร้อยหุย คือจะเยอะอะไรขนาดนี้สมัคร สามร้อย รับโบนัส แปดร้อยเลยนะเยอะมากเลยนะคะ ของรางวัลก็ได้นะคะ เลือกรับของรางวัลฟรีหนึ่งชิ้นเลยค่ะเนี่ยเลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะนี่ไม่ต้องทำเทิร์นนะคะ นี่ไม่ต้องลุ้นด้วยค่ะ ได้รับของแถมมีเกมให้เล่นอีกหุยคุ้มเล่นได้ทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยทุกคนเนี่ยเว็บเดียวจบเลยนะคะย้ำว่าใส่แอดด้วยนะย้ำว่าใส่แอดด้วยนะคะ ทุกคนแอดยูฟาโลแม็กนะคะ เรามาดูของกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นลำโพงนะคะ ตัวเองลำโพง ไม่อยากอยู่ลำพังก็ต้องมีลำโพงนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นหูฟังนะคะ หูฟังค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นไม้ถูพื้นจ้า ไม้ถูพื้นจ้าอันนี้จะเป็นไม้นะทุกคน ไม้ก็แบบน่าลองแบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธนะคะ อันนี้จะเป็นหูฟังบลูทูธนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นหม้อสุกี้นะคะ หม้อสุกี้โอ้โหหิวหมูท้าก็นี่เลยค่ะ ต้มได้เลยนะ อันนี้จะเป็นเตาปิ้งย่างนะคะ หมูหมากาไก่นะคะ นี่เลยค่ะ ของรางวัลมีมากมายเยอะมากเลยนะคะ ย้ำนะคะว่าใส่แอดด้วยนะคะแอดยูฟาโลแม็กนะคะ เดี๋ยวจี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้จี้อยู่บ้านแล้วนะคะ ขนมที่จี้ซื้อมาจี้ก็จะเรียงประมาณนี้นะคะ คือนี่เราจะมาชิมกันก่อนนะคะ เห็นเขาแบบไปต่อยืนต่อแถวรออะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออ ก็เลยลองไงหน้าตาเขาจะประมาณนี้นะคะเขาแพ็กเกจเขาจะใส่ถุงมาแล้วเรียบร้อยนะคะนี่เลย มันก็จะเย็นๆหน่อยนะคะ มันสามารถอยู่ในตู้เอ้ยคือเราสามารถเก็บไว้ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ในอุณหภูมิปกติไม่ได้นะคะ ต้องอยู่ในตู้เย็น เห็นครีมไหม เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
อืม
เห็นครีมไหม
โอ้โห โอ้โห
น้ำลายไหล อืม อือหือ หืม
อร่อยปะ
หอมนม อร่อย เพลินแน่ เดี๋ยว เนี่ยนะคะ หน้าตา อือหือ คือครีมนมเขาหอมมากเลยอะแบบฟินมาก จริง อือหือ เห็นไหมแบบนี้เลยนะคะ หอมนมสดอะหอมมาก อือหือ อร่อยอะฟินอะ อืมซื้อไม่เยอะหรอกห้าถุงนี่อยากจะเหมามามากกว่านี้นะคะ แต่ว่าก็กินไม่หมดเนาะ อืมเอ็ดดี้อะเอ็ดดี้
เป็นไง
จี้ก็จะให้เอ็ดดี้มากินเลย จบชอบแน่เลย
คือแม่งโคตรอร่อยเลยเนี่ย
เคยกินนะเปล่า
เคย
อืมอืมอืม
มาเคยซื้อมาบอสหืม
ให้ถึงงานนะคะ
อื้อหือ
ที่ที่ดมถุงมันดมเคเลยอะ
คือจะแบบว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าก็ไปกับแนนอีกรอบ
ใช่คือถ้าให้เลือกขนมอันนี้กับแนนคือเลือกขนมอันเนี้ยเพราะมันอร่อย
เฮ้ยเฮ้ยเราถ่ายส่งให้แนนดูก่อนนะ
<laughs> เพราะมันอร่อยจริงดูดิหืมดูข้างใน
อืม เออใส่ทิ้งคือคือแบบว่ามันเป็นของว่างที่แบบฟินมากเลยอะเดี๋ยวทำหน้าแบบนี้คืออะไร
ร้องไห้
โคตรอร่อย
<laughs> เดี๋ยว ต้องดีใจให้เสียใจเนี่ย
ปกติอ่ะ เป็นคนที่แม่งไม่ชอบกิน
ใช่
ขนมอ่ะ
อันนี้อันนี้รู้ใส่ที่อยู่คือดี้ดี้เป็นคนไม่ค่อยกินขนมหรอกค่ะ
แต่แบบ กินอันนี้
ยกเว้นแนนบังคับเดี๋ยวเล่น <laughs> เดี๋ยว
น้ำตากูจะไหลไอ้ โคตรอร่อยเฮ้ยนี่จริงไม่ได้โกหกจริง
คือมันฟินมากเลยนะเดี๋ยวนี้สิ
อร่อยกว่าเหล้าเยอะ
เฮ้ย
อื้อหือ
เดี๋ยวเราจะไปแบบรีรีให้ดูนะคะว่าลี่ชอบกินเหล้าไหม
อื้อหือ
โอ้โห
ตกไปคือมันฟินจริงๆนะเว้ยแต่ว่าคือถ้าใครไม่ชอบครีมนะแบบไม่แนะนำแต่ถ้าใครชอบครีมหรือของหวานนะคะเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยแบบตื่นมาตัดแขนนี่ไงแนะนำค่ะ
อืม เบาหวานแดก
<laughs> ตื่นมาน้ำตาลขึ้น น้ำตาลทำให้เกินกี่กรัมนะ
เอาแล้ว
น้ำตาลเหรอ
เอาแล้ว
พี่ม้าเคยบอก
ช้อนหนึ่งเนี่ยอันนี้ก้อนหนึ่งน่าจะแบบ
อือหือตะเลิดสิบช้อน
สองร้อยกว่าสองร้อยกว่า
ประมาณสิบช้อนทาได้
อืม
เพราะว่ามันหวานมากจะหวานอร่อยมากเลยนะคะทุกคน
เออไม่อร่อยจริง มินชิมยังกินยัง
อืมอืม อืมใช้ตะกร้องถึงนะคะ
น้ำตากูจะไหลอ่ะ จริงๆน้ำตาจะไหล <laughs> น้ำตาจะไหล
เดี๋ยว ทำไมกินแล้วสีหน้าเป็นอย่างนี้
เอาบอกกล้องมาบอกกล้องด้วย
ยังไม่ได้กินเลยกินไก่อยู่เมื่อกี้
อะไร
ไอ้เวนเลย
อืม
อือหือนี่คืออะไร
อร่อยนะ
อร่อยโคตรอร่อยน้ำตากูจะไหลเนี่ย
เดี๋ยวทำไมทุกคนทำสีหน้าเหมือนมันไม่อร่อยเลย
เฮ้ยอร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ
มันหอมนมสดมากเลยนะ
เออคนต่อคิวเยอะไหมเนี่ย
ไม่เยอะนะแต่เป็นเขาวงกตไม่ไม่ไม่ทางอะทางเข้าอ่ะเขาให้ซิกแซกซิกแซกอย่างงี้เออเขาไม่ได้แบบตรงดิ่งเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเขาวงกตอย่างเงี้ยฉันเรียกเขาวงกตแต่คนไม่เยอะแต่จริงๆมันมีครัวซองด้วยแต่ว่าครัวซองอ่ะน่าจะหมดนะคะเพราะว่าไปที่ไปช่วงประมาณห้าหกโมงแล้วอืมใช่มันก็คงจะแบบไม่มีอ่ะนะคะส่วนใหญ่ก็จะเหลือเป็นแบบขนมปังอันนี้นะคะอันนี้ชิ้นละยี่สิบห้านะคะซื้อสี่แถมหนึ่งอืมมันก็จะได้ถุงละห้าชิ้นนะคะก็ซื้อมาห้าถุงนะคะอืมซื้อมาแค่ห้าถุงเอง
อ๋อเขาล็อกอืมอืมอืม เอออร่อย อืม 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 อันถุงเท่าไหร่นะอันนี้
ถุงละร้อย
อืมโอ้ไม่แพงนะ
ก็ไม่แพงนะคะแบบราคาจับต้องได้อะไรเงี้ยก็ซื้อมาห้าถุงเองเออ
เนี่ยใครที่ซื้อไปฝากแฟนนะหรือว่าคนจีบนะคือถ้าซื้อไปฝากแฟนแฟนหายงอนเลยถึงถึงถึงมึงจะไปล่ำกับคนอื่นมาแฟนหายงอนเลย
<laughs> ของหวานใช่ไหม เฮ้ยถึงถึงจะไปรำเลยวะ
ไปล่ำไปล่ำ แต่ถ้าสมมติใครกำลังจีบนะถ้ามึงซื้อนี้ไปฝากนะมึงได้แน่นอน
<laughs> คือมันคือมันฟินจริงๆนะเว้ยแบบคือจริงๆอ่ะคนถ้าไปช่วงบ่ายหรือไม่ช่วงเช้าคนน่าจะเยอะเออแบบมันจะมีความเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าจี้ไปช่วงเย็นนะคะ
อืม
ก็เจ้าของกิจการก็ผมเองไงพี่ดิ
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อคือกิจการออนไลน์ฮะชื่อร้านเลยนะโทษทีชื่อร้านเลยนะ
ชื่อร้านว่า
ไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่าน
เขาไม่เท
แหมจะหลอกกูข้อมูลไม่แน่น
คือขนมอันเนี้ยนะคะเขาไม่ได้เขาไม่มีหน้าร้านใช่ไหมเขาไม่มีร้านแต่เหมือนจะเป็นแบบว่าจัดตามบูธเป็นตามห้างนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนสามารถซื้อได้เขามีเพจอยู่นะคะคือที่ก็อยากกินตั้งนานแล้วแต่ว่าเพิ่งได้ว่าง
อืม เป็นบูธอ่าเป็นบูธเป็นบูธ โอ้ไม่อร่อย อร่อยมาก
ก็นะคะเนี่ยถ้าใครชอบความหวานนะคะโรคเบาหวานชอบอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ซื้อ
สปอนเซอร์แล้วป่ะเนี่ยสปอนเซอร์แล้วเปล่า
น้ำตาลล้วนๆนะคะ
ต้องเข้าแล้วแหละ
คือถ้าใครชอบขนมหวานเงี้ยนะคะแนะนำให้ไปซื้อนะคะแต่ว่าจะมีเป็นบางสาขานะคะเขาจะจัดแค่ตามบูธตามห้างเป็นบางห้างนะคะเขามีเพจอยู่เนาะก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรของจี้หรอกแต่ว่าจี้อยากกินเออด้วยความที่เราอยากกินไงอะไรเงี้ยเขามาจัดที่โคราชแต่เขาเหมือนจะยืดเวลาประมาณถึงสิ้นเดือนอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบรีบอยากลองกินอะไรเงี้ยว่ามันอร่อยไม่อร่อยเห็นเขาล่ำลือไปยืนต่อแถวกันรอนานอะไรอย่างเงี้ยเลยเราก็เออลองอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อ๋อ ควรที่ต่อ
นะคะใครชอบโรคเบาหวานก็แนะนำ
<laughs>
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอันนี้จะเป็นคลิปกินแบบเล่นๆกรุบกริบกรุบกริบนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe จี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามให้นะคะแล้วก็อันนี้ช่อง
ใช่
ดี ศูนย์นะคะศูนย์
ขอบคุณมาก
ไม่ขึ้นให้ไม่
Channel
ขอบ
ขึ้นให้
ฮะ
อะไรนะ
ไม่ขึ้นให้
ไม่ขึ้นเหรอ
ตอนนี้นางอุตส่าห์ไหว้แล้วอะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วเจอกัน
เชิญครับ
ค่ะ
อืมใช่ไหม
ไม่แต่มันอร่อยจริงนะเนี่ย
อร่อยจริงบอกมึงแล้ว
อ้าวอันนี้ของแนนค่ะ